คำเตือน รายการนี้จัดขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม อาจมีเนื้อหาและคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องสำนักสล็อตนะจ๊ะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Way of the Qilin นะครับผู้ชม มาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันนะครับผู้ชมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสำนักสล็อตของผมไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปในอนาคตนะครับ ไปเริ่มกันเลยนะครับ มาในทุน 50 บาทนะครับผู้ชมขออนุญาตเริ่มต้นด้วยที่ bet 1แล้วกันนะครับผู้ชม แต่ไม่แตกลั่นไม่ลั่นยังไงผมจับให้ดูนะครับและก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับ รับชมเพื่อความสนุกสนาน รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ไม่แนะนำให้เล่นตามกันนะครับ ผมขออนุญาตใส่ไปซ่า3-4หมุนเลยไป มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับชมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วย แตกไม่แตกลั่นไม่ลั่น แตกไม่แตกลั่นไม่ลั่น ขอให้ได้ ขอให้โดน สำหรับท่านผู้ชมท่านใดมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยเข้ามาได้เลยนะ ผมจะเข้าไปอ่านและไปตอบให้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห จะเกลืออะไรขนาดนั้น ไม่มาเลยว่ะท่านผู้ชม ขออนุญาตใส่เทอร์โบเลยแล้วกัน โอ้โห ไม่เข้าสักดอกเลยเนี่ย เฮ้ย เอาจริง สวย10มาว่ะท่านผู้ชม มีไวไม่ได้ใช้ แอบเกลือนะเนี่ย เอากิเลนสวย เอา scatter ว่ะ ไม่มีวายใจโตเจ อู้สวยได้ว่ะ มาอีกไหม มาอีกไหม โอ้โห นึกว่าจะเค็ม นี่ไหนได้ scatter เอาดิวะ bet 1 บาทท่านผู้ชม โอ้โห ตัวโอ้โห คูณ1ครับผู้ชม กับอีก8หมุน9หมุน คูณ2ครับ มาดูกันว่า โอ้เอเต็มหน้าเข้าไปดี คูณ3ไป สวยๆ50 บาทต้องได้ขึ้นอ่ะตอนนี้ ไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม โอเค โอ้เพิ่มมา1หมุนครับ เป็นรางวัลปลอบใจนะ ไม่ได้แย่นะครับ10โอ้ ลั่นไปสวย อย่างนั้นเลย คิว3หมุนสุดท้ายครับผู้ชม ไม่น่าจ่ายนะ คูณ5ว่ะท่านผู้ชม นี่มันฟรีเกลือหรือฟรีอะไรเนี่ย เจต่อเพื่อนขอละ อย่างนั้นเลย ป้าบเข้าไป ไหลไหม10ต่อสวยป้าบ ถุง โอ้โห ถุงไม่ลงครับผู้ชม ถุงแถว2ไม่ลง ไม่งั้นได้วายแล้ว มีวายใจต่อสวย สุ่มไม่โดน สุ่มไม่โดน เหรียญแถว3โอ้โห เป็นคิวว่ะ เจ็ดเคเวลิกูด เอาเรื่องกับเรื่องแตกครับผู้ชม ป้าบเข้าไป44 คูณ15แล้วนะสวยสุ่มไม่โดน10 10ขอ2ตัว10 2ตัว บ้าแล้วได้ก็บ้าแล้วเอาจริง โอ้โหจบที่62ไม่ได้แย่นะ ต่อครับผู้ชม กลับมาที่โอ้ได้กำไรเฉยว่ะ เอาเรื่องว่ะ กดมือดิ ไม่มาจริงโอ้คิวเต็มหน้า เคมีวายใจต่อ สวยอย่างนั้นแหละ A แถว3 10ว่ะ10แถวแรก เต็มหน้าเอา ขาด เต็มไป super mega ดีครับ208 บาท เอาเรื่องว่ะท่านผู้ชมขออนุญาตเพิ่ม bet เลยแล้วกันนะ bet หา มาดิไม่กลัวครับท่านผู้ชมโอ้โหแต่พอเพิ่ม bet เอา ออก เฮ้ย อะไรวะพอออกแล้วก็ไม่เข้า ใส่เทอร์โบ สวย10ต่อ ปาดไม่ได้ยังไงวะสวยเป็น K ครับชมสุ่มไม่โดน เตแล้วมี Y ใจต่อครับ K ได้โอ้โหได้ Y 2 โอ้โหสวย600ยัด K ไหลต่อเรื่อยๆ A แถว2โอ้โหเป็น K A แถว2 A แถว3โลกครับท่านผู้ชมต้องขอไปด้วยบวกมา600นะตอนนี้เย็ด K 639เอาเรื่องจ้าด โอ้โหไม่มาเลยแตกจากดอกเดียวไหลเป็นน้ำสวย ไม่ได้อีกว่ะ เค เค โอ้เจมีวายใจต่อครับผู้ชม ตามขอ scatter อีกตัวเดียวเพื่อน ขอแก้มือละ เอาโอ้โหไม่มาครับผู้ชมแต่มีวายจ่ายอยู่ เอ้ยจนได้ สวยไหลต่ออีก10แถว2โอ้โหไม่ได้แล้ว ว้าว140ครับผู้ชมก้อนโตไป1ดอก เอาเรื่องจัด มีแต่หมุนครับผู้ชมตัวคูณไม่มี ป่าโท14หมุนคุณภาพ อะไรวะนี่ เตต่อโอ้โหสวย คูณเข้าไปสวยคูณเข้าไปคูณเข้าไปเป็น Q โอ้เป็น K ครับผู้ชมโอ้ย K แถว3ได้อยู่ K แถว3มี Y ใจต่อเป็น10ครับผู้ชมบวกมาอีก1หมุน ถ้า K แถว3ได้เนี่ยก็แจ่มๆเลยนะผมบอกเลย คูณ4ว่ะ เอา J แถว3ไม่มา J แถว3สักทีเถอะ เหรียญแถว3 J แถว3โอ้เป็น Q ครับผู้ชมไม่ได้สักอย่าง คูณ6แล้วตอนนี้ โอ้โห9หมุน สวย Q โอ้โหไม่ได้ ต้องลองกดตัดดูครับผู้ชมไม่ได้อีก โอ้โหอันนี้ก็ไม่ได้ครับผู้ชมบวกมา1หมุนไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับผู้ชม สวยยังไงก็บวกมา1หมุนอีกแล้วนะครับ ตามนั้นแหละ ปาบเข้าไปคูณ10นี่แจ่มๆเลยนะบอกเลยขึ้นมา1,000เลยครับผู้ชมทุน50นะบอกเลยนี่คือทุน50นะครับผู้ชม ตาม step back step back ถ้าไม่ work ก็กดตัดครับผู้ชมตามนั้นแหละโอ้โหบวกมา1หมุนเฮ้ยเห็นไหมไม่ได้ก็ยังได้หมุนฟรีครับ สวย J ต่อแน่นอนแถว2เป็น Q ครับผู้ชม J แน่นอนต้อง J ดิ สวย10แถว3 A แถว1ได้ทั้ง2ว่ะ K สวย ป้าบเข้าไปตอนนี้600แล้ว10โอ้โหมีไว้ใจตัว ป้าบเข้าไปต่อไหม K โอ้โหไม่ไหลครับคุณผู้ชม work สุดนะคุณผู้ชม เอาจริงดิสวย สุ่มไม่โดนก็พอตอนนี้ พาดสวย10ไหม10มาไหม โอ้โหเรียบร้อยครับคุณผู้ชม10จ่ายต่อมีวายครับคุณผู้ชมคูณ17ไปแล้วตอนนี้ครับ มาจ้องวี อย่างนั้นแหละ เอาเรื่องจัดจ้าด super mega ไปหนึ่งดอกครับบวกมา476นะ ไป เมารถโอ้สวยดิ10 10 3ไม่ได้วะคูณ20แล้วครับชมตอนนี้ 1,300อ่ะทุนหา10บวกมา 2,000 ก็เอาเรื่องกับเบื้องแตกนะบาท จบที่ 1,300เพิ่มเบ็ดเลยแล้วกัน หา10เอ้ยมา เท่าไหนเท่ากันนะครับผู้ชม บอกเลยว่าเน้นสุดไม่เน้นทรงเอ้ยมี scatter อีกแล้วเข้ารัวๆว่ะท่านผู้ชม มีวายใจต่อ scatter มาแน่นอน เห็นไหม เฮ้ยเข้ารัวๆว่ะพี่เกม โอ้ตัวคูณโอ้8หมุนคูณ2ครับท่านผู้ชม จะจ่ายไหมเท่านั้นแหละ10ต่อสวยเคโอ้ไม่ได้ครับท่านผู้ชม โอ้โหไม่มา ไม่มาว่ะ โอ้โหตัดไป2รอบไม่มาปล่อยเลยรอบนี้ โอ้โหยังไม่เข้าอีก ไม่น่าจะจ่ายนะครับชมรอบนี้ ให้เข้าบ่อยเกิน เอาได้อยู่สวย10เอ โโอ้โหคิวมาเป็นตั้งเลยครับผู้ชมบวกมา1หมุน ป้าดเบียดหา10ใจมา200นี่ก็บ่แม่นเด้ สวยอย่างนั้นแหละไหลไปไหลไป รายจ่ายไม่มีครับผู้ชมจบแล้ว รอบสุดท้ายครับผู้ชม สวยอย่างนั้นแหละแจมๆสุ่มให้โดนก็พอ ยังได้อยู่ผักกาดขาว เคแถว2ไม่ได้ครับผู้ชมจบครับจบที่ 1,600 ว่ะ 1,600ครับท่านผู้ชม ย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าคลิปนี้ผมก็จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะไม่โอ้โหเข้ารัวๆเลยว่ะ เอาจริง สวย รอบนี้น่าจะได้อะผมว่าโอ้โห5ตัวสวยไหมอีดิ รอบนี้น่าจะจ่ายหนักอยู่นะบอกเลย1 2 3 4 5 6 7 8 12 คูณ 2ครับผู้ชม ขอให้ได้ขอให้โดน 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 อย่างนั้นแหละ300ครับดอกแรกก็300แล้ว โอ้ไม่เข้า สวย จะเกิน 1,000 2,000 ไหมเนี่ยเบียด50เลยนะเว้ยสวยสุ่มไม่โดน5หมุนสุดท้ายมันเจเข้าอ่ะ ป้าบเข้าไป600แล้วตอนนี้ ป้าบเข้าไป คูณ9ว่ะ HK 135โอ้จะถึง 2,000 ไหมเนี่ยอีก3หมุนสุดท้ายครับผู้ชม ยังต่อลมหายใจได้อยู่ครับผู้ชมลมหายใจกิเลน โอ้โหไม่ได้ครับผู้ชมให้มาก็ไม่จ่ายนะ จบที่600นะครับท่านผู้ชม สวยเจ มาดิจ่ายต่อไหลสวยมีวายจ่ายต่อท่านผู้ชมเป็นคิวครับที่ได้ป้าบเต็มหน้า โอ้500อุ้ยไม่ซื้อไม่ซื้อ อุ้ยขอ 5,000 ได้ไหมขอ 5,000 ไปเจเป็นเคว่ะ โอ้โหไม่เข้าเอาเทอร์โบออก สวย เตมาจริง เคไหม10ไหมสวยเป็นเคครับชม10แถว3ไม่มีวายจ่ายต่อป้าบเข้าไปผักกาดขาวเจ็ดเคเต็มหน้า 1,800 เฮ้ยขอ 5,000 ได้ 6,000 ยังมีสิทธิ์ไหลยังมีสิทธิ์ไหลโอ้โหไม่ไหลครับชม เอาเรื่องจัดจัด โอ้ปัดเศษครับชม สวยยังได้อยู่มาดิสวยไหลไป ผลักได้ สวย ไม่ได้ต่อครับผู้ชม รถเบ็ด เอ้า จะได้ 6,000 แล้วเนี่ยมึงลงมาทำไม โอ้โหไม่เข้าแล้วครับผู้ชม พอดีกว่าผู้ชม 5,500 นี่แหละ หาพันไป ไหลไปมีสิทธิ์ได้ไหม มีสิทธิ์ได้อยู่ไหมเอาเทอร์โบออก ไม่น่าปรากฏเลยว่ะ โอ้โหไม่ได้แล้วว่ะท่านผู้ชม เอาพอครับผู้ชมเอาเป็นว่าแทนที่จะจบ 6,000 นะครับได้มา 5,000 นะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ขอยุติการเล่นไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับช่องสำนักสล็อตนะจ๊ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปในอนาคตนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมที่จัดขึ้นในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ